สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะมาทำเป็นเคลียร์ปลดล็อกตัวละครบ้างนะครับผมนะ อันนี้ผมจะ เริ่มของภาค Arc-V กันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มีทำ ID มาใหม่เนี่ยก็มีตัวละครที่ไม่ได้ปลดเยอะเลยของ Arc-V เนี่ยตั้งเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ทำเลย พอดีว่า ID เก่าอันนั้นก็ปลดล็อกตามอีเวนต์ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาทำ mission ปลดล็อกตัวละครนะครับ ผมจะไล่ของ Arc-V ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูนั่งทำของในส่วนของเซอล นะครับ นะแล้วก็อาจจะมีที่เป็นDSOD บางส่วน นะครับ ส่วน ไฟดีนี่ไม่น่าจะมีหลุด น่าจะหลุดอีกทีนู่นเลย stage mission 10 กว่าเลยนะครับ ส่วนภาคเวนส์เนี่ยก็หลุดไปที่ mission 10 กว่าเลยนะครับ นะ ส่วนเซเว่นก็เดี๋ยวผมจะไล่ทำพร้อมกับปลด เคลียร์ stage mission ไปในตัวด้วยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรอยู่แล้วของภาคเซเว่น นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มตัวละครแรกเลยก็คือผมจะปลดตัวแรกก็คือ Declan Akaba นะครับผมนะหรือว่าเลจิ ในโลกนี้นะครับ ซึ่ง mission ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ผมอาจจะต้องใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นที่ปั้นของมาแบบไม่ได้ perfect ไม่ได้แบบอะไรเลยนะใช้ของตามมีตามเกิดดังนั้นเนี่ย ก็ แนะนำว่า ให้ทำแบบย่อยๆทำทีละ mission ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าไหวก็ลองลองปั้นแบบ deck อื่นเลยดูก็ได้นะครับผมนะ ก็จะมีอธิบาย mission ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อันแรกคือใช้ตัวละครยูยะเนี่ยเอาชนะ เรจินะครับผมเลเวล30 นะ ผมขอเรียกเป็นชื่อของญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ อันที่ 2 ก็คือทำการอัญเชิญ monster level 7 หรือExceed Rank 7 นะครับผมเผ่ามังกรนะครับผม 3 ครั้งโดยใช้ ตัวละคร ยูยะนะครับผมสู้กับเรจินะฮะ อันที่ 3 คือทำการอัญเชิญ monster fusion 2 ครั้งใน 1 duel นะครับผมสู้กับเรจินะ อันที่ 4 คือทำการอัญเชิญ monster แบบ Exceed นะครับผม 2 ครั้งใน 1 duel นะฮะสู้กับ เรจิโดยใช้ยูยะนะครับผมแล้วก็อันที่ 5 คือทำการอัญเชิญ monster แบบ Pendulum นะฮะสองครั้งใน 1 duel โดยใช้ยูยะเหมือนกันนะครับผมเป็น mission ที่ใช้ยูยะเป็นหลักนะครับผมนะซึ่ง มีทั้ง fusion Exceed แล้วก็ Pendulum อย่างละ 2 ครั้งเนาะแล้วก็อัญเชิญ monster เผ่ามังกรเนี่ย7ครั้งในเอ้ย7เลเวล7นะครับผม 3 ครั้งใน 1 duel นะฮะ ก็ค่อนข้างจะลำบากเหนื่อยหน่อยนะครับ พอดีว่าผมหา skill Raging Pendulum ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าเขาต้องรออัปเดตมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่มี Odd-Eyes Raging ด้วย นะฮะไม่มี Odd-Eyes Raging เลยใน ในตัวของ นอก mission นะครับแต่ว่า ไม่มีใน Lifetime Mission แต่ตัว skill ของยูยะเนี่ยมันยังมีตัวskill Raging Pendulum เนี่ยคือมันมีแต่ทีเนี้ยประเด็นคือ ผมไม่มี <laughs> มันบอกว่า Event Reward ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำอันไหน นะผมหาไม่เจอจริงๆนะครับก็เดี๋ยวต้องใช้ skill ของตามมีตามเกิดซึ่ง deck เนี้ยที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้ deck fusion ถ้าบอกอัญเชิญ monster เผ่ามังกรใช่ไหมครับเลเวล7ขึ้นไปหรือว่า Xyz Rank 7ขึ้นไปถ้า Pendulum มีไม่พอจริงๆผมก็จะแนะนำ deck Red Eye Fusion ละกันนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีการกับดักในการสเปรย์นะครับจากสุสานมานะครับก็คือ Return of Red Eye กับตัว Red Eye Spirit นะฮะอันนี้ผมพอดีผมทำปลดล็อกตัวละครอื่นในโลกอื่นด้วยผมก็เลยใส่มอนเข้าไป นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปตามผมในขนาดนั้นก็คือใส่จริงให้ครบ20ใบก็ได้แต่นี่พอดีว่าผมทำเคลียร์ปลดล็อกตัวละครตัวอื่นในโลกอื่นด้วยนะครับก็เลยใช้เซตนี้ไป นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ลุยนะครับค่อยๆลุยไปทีละ mission ก่อนนะฮะก็จะใช้ deck นี้ก่อนเล่นแรกนะครับก็คือจะได้ทั้งฟิวชั่น แล้วก็อัญเชิญ monster level 7นะครับผม3ครั้งนะ อันนี้พอได้ทำได้2 mission อยู่ ต้องจัดหลายหลาย deck อยู่นะฮะ โอ้ไม่ดีนะ ไม่ดีเท่าไหร่นะอ่ะ ก็ อันนี้ผมก็จะรีด deck ก่อนนะครับ ก็จะเป็น Dark อันนี้ผมทำตามป้องกันไปนะครับอันนี้ก็นับก่อนไปก่อนนะครับผมเป็นการฟิวชั่น นะครับ แต่ผมไม่รู้นะเลจิเลเวล30 deck จะ โหดหรือไม่โหดนะอันนี้ผมไม่ได้ลองเลย นะครับ ก็ยอมรับว่าต้องค่อยๆทำ อะไรอะทำอะไรได้ถ้าเกตวันเริ่ม เคทำไม่ ปุ๊บปุ๊บโอเค เขาลด attack ช่างมัน ผมตั้งนอนป้องกันอยู่ โอเคผมจะใช้ เอฟเฟกของตัว Destiny Hero นะครับ ชุบไอ้พุทมาก่อนนะฮะ โอเค เอาไงดีวะ ผมใช้เอฟเฟกต์นั่นก่อนนะครับ เพราะว่าจะปั๊ม Attack K สักนิดหนึ่งแล้วก็ผมจะได้ใช้ผลของ Celestial นะฮะ จั่ว 2ใบขึ้นมาก่อน โอเค Polymerization ปุ๊บ 5,000 น่าจะได้ทันทีเลยไหม ไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่าฟิวชั่น2ครั้งก็น่าจะพอได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราตีปกติไปก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไรฮะ มันทำเท่าที่พอจะทำได้ โอเคมาละ ก็จะใช้Red Eye Fusion นะครับ ใส่ไปนะ ใส่ Red Eye Fusion นะครับ ก็จะฟิล ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็ ตั้งหมอป้องกันไป นะครับ โอเค ใช้เอฟเฟกต์ล้างไป แต่จริงๆไม่ล้างก็ได้นะ เพราะให้มันสเกลค้างไว้ก็ดีอยู่ โอเค ได้ละ ทีนี้ก็จะอัญเชิญต่อ อันนี้ผมก็จะอัญเชิญ ตัว Red Eye ต่อนะครับ อันนี้ก็อัญเชิญ2ครั้งละ เราเปิดเลย ครับ ทีนี้ผมจะอัญเชิญ ปุ๊บ แล้วก็สังเวยตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็จะได้ใช้เอฟเฟกของ Return of Red Eye เนี่ยชุบอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ตีจบนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะนับ mission หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขอ โชว์ค้างไว้ก่อนสัก turn หนึ่ง อันนี้เขาทำอะไรเอ่ย โอเค ชุบทีดีๆ โอเค ก็ น่าจะไม่มีอะไรละ ก็เคลียร์ไปนะครับ Red Eye Slash ตีปิดเกม <coughs> นะ ก็น่าจะได้เคลียร์ของฟิวชั่น2ครั้ง นะครับ แล้วก็อัญเชิญ monster level 7 เผ่ามังกรนะครับผมนะ ก็จะได้2 mission นี้ก่อน นะครับ อ่ะโอเคอ๋อได้3 mission ครับ ก็เอาชนะ เรจิเลเวล30ด้วยนะครับ ก็จะเหลือแค่ X 2ครั้ง แล้วก็ Pendulum 2ครั้งนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจะใช้อีก deck หนึ่งในการเล่นก็คือ จัดแบบ Pendulum แบบกากๆหน่อยนะฮะ ก็ได้ Starter EX มากับ Starter ของธรรมดามา อย่างละกล่องนะครับ แต่อันนี้เพิ่มเติมก็คือผมจะใช้ XC Rank 4 นะครับ เพราะว่าผมลงมอนส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลเวล 4 ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ จะใช้เซตนี้นะก็ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร นะในตรงนี้นะครับ ก็ผมซื้อมาแค่กล่องเดียวเองนะครับ ก็เนี่ยใช้ได้แค่นี้ แต่ว่า skill เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้คุณใช้ Pendulum Change Basic นะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่เราขยายเพิ่ม ช่อง Pendulum โดยเฉพาะโดยที่ไม่ต้องกระทบในช่องเวทมนต์กับดักนะครับ ซึ่ง skill นี้จะได้ตอนเลเวล 13 นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ควรเล่นถึงเลเวล 13 เส้นนิดนึง เพราะว่าเราจะได้ skill ตัว Pendulum Change Basic ไป เฮ้ยไม่ใช่นี่นะ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ละ Pendulum Basic นี่ผม ได้มาได้ เดี๋ยวนะ ผมลืม นะครับ น่าจะเป็น quest mission นะครับ นะ ก็จะใช้ skill นี้ ทีเนี้ยตอนที่เราจะสู้กับเรจิเนี่ย ก็เขาไม่ได้บังคับว่าต้องเลเวล30นะครับ ก็ใช้เป็นสู้เลเวล20ก็ได้นะครับ เพราะว่าเลเวล20เนี่ย bot จะมี ตั้งหมอกป้องกันอะไรพวกนี้ได้ แต่เลเวล30อาจจะ มอนอาจจะโหดไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมต้องลุ้น Pendulum ให้ได้ด้วยนะ Pendulum ต้องลุ้นได้ด้วยนะ ถ้า Pendulum ไม่ได้นี่จบเหมือนกันนะ จริงๆ โอ้โหมาอย่างนี้ แม่เจ้า แม่เจ้า สเกล8ไปไหนละพี่ ไม่เป็นไรก็ลงอันนี้ไป นะครับ ผมมีแต่สเกล2กับสเกล1ไม่มีสเกล8จ้า Pendulum บ่ได้ นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลเวล20หรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย What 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 โอ้ โอ้ โอ้ยผมอยากจะร้องไห้อ่ะ <laughs> สเกล2มาหมดเลยวะ ก็ได้แต่ทำใจครับ แต่ว่าก็พอมีวิธีอยู่ไหมก็พอมีอยู่บ้าง นะฮะก็คงต้องใช้เอฟเฟกต์ ของตัว Of Dragon Magician นะดึงขึ้นมือก่อน นะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดึงขึ้นมือได้แล้วก็ผมก็ลงแบบ normal นะฮะก็ต้องแลกครับตีแลกไปเลยฮะ 2,000 เจอ 2,000 นะครับโอเคครับ แล้วผมก็ยิ้มผ่านไปนะฮะ โอ้โหโดน turn ละ 3,000 จ้า turn ละ 3,000 เลยละจ้า นะครับ แต่ turn หน้าเขาจะตายก่อนแล้วนะครับ เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮะ โอ้ ผิดหวังอันนี้มาแบบผิดสูตรเลยฮะแรงมาก ผิดสูตรเลย นะครับ โอเค ก็คงต้องปล่อยให้เขา แตกพ่ายไปนะฮะ เรียบร้อย คืออันเนี้ยเรา Pendulum ไม่ได้เลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย สเกลมือเน่านะครับ ก็ทำใจฮะ เดี๋ยวต้องเล่นอีกรอบนึง อันนี้คือมือเราเน่า นะครับ ก็อาจจะเล่นหลายรอบหน่อย นะครับ ขึ้นอยู่กับมือเรา หรือถ้าใครมีอัญมณีเพชรช่วยเสริม ก็ใส่ไปก็ได้นะฮะ เผื่อจะได้ไหละโมบจั่วสองบ้าง โอ้ เริ่มมาสเกลต่ำหมด เนี่ยแหละข้อเสียครับ ทำใจฮะ นะแต่ถ้าใครเติมมาอ๋อนี้มือนี้โอเค มือนี้โอเคอยู่ มือนี้โอเคอยู่ ไม่แย่ มือนี้ไม่แย่ครับ โอเค อันนี้ค่อนข้างใช้ได้ อันนี้ผมก็จะลง ปั๊บ แล้วก็อ๋อไม่อย่าใช้ skill นะ อันนี้ห้ามใช้ skill นะครับ เพราะใช้ skill เนี่ย มันจะส่ง normal monster เอ้ย มันจะส่ง normal card ที่อยู่ใน Pendulum Zone กับ deck แล้วก็เพิ่มการ์ด normal monster ที่ชื่อต่างกัน จาก deck นะครับ ผมขึ้นมือแบบ random นะฮะ อย่ากดใช้เด็ดขาดนะครับ ทีนี้ก็เราจะ Pendulum ได้นะฮะ เราจะ Pendulum ก็ Pendulum ได้3ตัวนะ แต่จริงๆผมว่าเอาแค่2ก็พอแหละ เอาแค่2ก็พอแล้วว่าเดี๋ยว turn หน้าเราจะได้ Pendulum อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่า mission มันบอกว่ามันต้อง Pendulum 2ครั้ง คือการลง Pendulum ไม่ว่าจะลง 2-3 ตัวหรือ ลงมอนทั้งหมด 2-3 ตัวอะไรเงี้ย มันนับการ เป็นการ Pendulum หนึ่งครั้งนะครับ ฉะนั้นคือการที่เราจะ Pendulum ให้ได้ครบ2ครั้งคือเราต้องทำใน2 turn นะครับ แล้วก็ turn หน้าเราก็ Pendulum ออสไอได้อยู่ แต่ใจจริงก็อยากจะได้ โอ้ เสียดายเสียดาย เสียดายอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอผ่านก่อน ผมอยากจะได้ Exceed Rank 4สักตัวหนึ่งอะ โอ้ มือไม่ดีเลย ไม่เป็นไร ตีไปก่อน นะครับ อ่ะโอเค ได้ละขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่ง เลเวล4อีกใบหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวจะ Pendulum โอเค แล้วก็ Pendulum อ่ะไม่เอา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  เดี๋ยวก่อน ผมจะเอ้ยโอ้ย เออช่างมันช่างมัน ไม่เป็นไรเกลหนึ่งไป ทีนี้ผมจะ Pendulum 4 2ครั้งก่อน พอผมเพนเสร็จผมจะ เอ็กซีต่ออีกสักรอบหนึ่ง โอเค ดีนะเลจิรอบนี้มันฟิวชั่นไม่ฟิวชั่นลงมานะครับ ก็กันเหนียวครับ Pendulum อีกสักรอบหนึ่ง แต่จริงๆมันครบ2แล้วแหละ แล้วก็ ทำไป นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ยิงด้วยอ่ะ โอเค แล้วเราก็เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเคลียร์หมดนะครับผม mission ของ เรจินะครับผมนะ ก็เคลียร์หมดนะครับผมโดยใช้2 deck นะครับผมก็เป็น Fusion Red Eye นะครับผมแล้วก็ deck Pendulum นะครับ นะ ก็เอายูยะนะครับผมเอาชนะเรจิเลเวล30นะครับผมนะแล้วก็ อัญเชิญ monster level 7หรือว่าไอซิก rank 7เผ่ามังกรนะครับผมนะ3ครั้งใน1 duel นะครับผมกับเรจิแล้วก็อัญเชิญ monster แบบฟิวชั่น2ครั้งนะครับผมใน1 duel Xyz 2ครั้งใน1 duel แล้วก็ Pendulum 2ครั้งใน1 duel ก็เคลียร์เรียบร้อยกันนะครับ นะ ก็เราจะปลดล็อกเรจิออกมา เรียบร้อยครับ อันนี้คือมอนเอสของเขานะฮะ ดูมคิงอามาเกดอน ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะได้ skill ของมาดูมคิงมาติดตัวนะครับ โอเคครับผมนะ ก็ปลดเรียบร้อยแล้วอาคาบะเรจินะครับ ก็สำหรับวิดีโอปลดล็อกตัวละครนะครับผมนะ ก็ของภาค R5 ก็ของเรจินะครับผมก็น่าจะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมในปลดตัวละครของ Arc-V นะครับผมก็เดี๋ยวจะไล่ต่อไปก็น่าจะเป็นยูโตะนะครับนะยูโตะแล้วก็อาจจะเป็นยูโตะแล้วก็อาจจะเป็นตัวใครวะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วพี่ชายของยูโตะเนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวบอกหน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ยูโกนะครับส่วนยูสุนี่รู้สึกว่าผมจะทำอธิบายเอาไว้ในเกม mission ไปแล้วก็คงน่าจะไม่มีอะไร ส่วนซาวาตารินี่ผมเคยทำไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือโซละนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะไล่ทำกันไปนะครับผมนะไล่กันไปจบแน่นอนในของ Arc-V นะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ